สวัสดีจ้า วันนี้ยายจะเอาคู่บัลลังก์กระถางนี้มาเปลี่ยนนะคะ มาเปลี่ยนกระถางให้เขา เขามีลูกแล้วค่ะ คู่บัลลังก์เขาเป็นแกลบดำปุ๋ยคอกหมักใบไม้หมัก แล้วก็ปูนเปลือกหอยนะคะ ใส่ดินไปด้วยหนึ่งส่วนนะคะ ดินถุงธรรมดานี่แหละค่ะหนึ่งส่วน เพื่อช่วยรากเดินดีมาก คู่บัลลังก์นี่เขาเป็นอโกนิมาที่มีใบสวยมากนะคะ ใบเขาจะเรียวยาว ยายชอบเขาเวลาที่ใบเขาให้รากยึดดีนะคะ ดินนะคะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้ากันไปเลยนะคะ การคลุกเคล้าส่วนผสมการปลูกนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆนี่ยายใช้สูตรผสมนะคะ 3 เดือนก็จะเติมให้เขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ บีบบีบบีบก็ออกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าวัสดุการปลูกร่วนซุยค่ะ วัสดุเป็นแต่มะพร้าวสับเป็นส่วนใหญ่มันจะนุ่มค่ะ จะนุ่มไม่ทำร้ายต้นไม้นะคะ จะนุ่มค่ะ กดไปเลยนะคะ กดแน่นๆเข้าไปเลยค่ะ เพิ่มอาหารเขาก่อนแต่ว่าก่อนเพิ่มยายก็จะใส่สตาร์เกิลจีก่อนนะค่ะ หลายกระถางเลยค่ะ วันนี้กว่าจะเสร็จก็คงประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาชมยายปลูกต้นไม้ค่ะ ชอบต้นไม้นี่ยายใช้สูตรผสมนะคะ 3 เดือนก็จะเติมให้เขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ บีบบีบบีบก็ออกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าวัสดุการปลูกร่วนซุยค่ะออกแดงไปเลยนะคะ จะสวยมากค่ะ ใส่วัสดุการปลูกให้แน่นๆลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเขาเจ็บค่ะ กดไปเลยกดไปเลย เพราะว่าให้รากยึดดีนะคะ ดินนะคะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้ากันไปเลยนะคะ การคลุกเคล้าส่วนผสมการปลูกนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆอาหารเขาก่อนแต่ว่าก่อนเพิ่มยายก็จะใส่สตาร์เกิลจีก่อนนะต้นไม้ยายต้องกินยาแก้ปวดประจำค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกินแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ายายจะพยายามปลูกต้นไม้ทุกวันวันละต้นค่ะ ปลูกทุกวันเลยนะ ต้นไม้สวยๆให้เพื่อนชมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะค่ะสตาร์เกิลจีป้องกันมดแมลงนะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยละลายช้า1ช้อนค่ะ1ช้อน ปุ๋ยละลายดูสิคะว่ารากจะเยอะไหม ว้าว รากทะลุกระถางจริงๆด้วยค่ะ เพราะต้นเขาใหญ่มาก ดูรากนะคะ รากเดินดีมากค่ะ ถ้าใครรักต้นไม้จะรู้ค่ะว่าเวลาปลูกต้นไม้แล้วจะมีความสุขมากเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะปลูกหลายกระถางอยู่ค่ะ อยู่ข้างหลังนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า วันนี้ยายจะเอาคู่บัลลังก์กระถางนี้มาเปลี่ยนนะคะ มาเปลี่ยนกระถางให้เขา เขามีลูกแล้วค่ะ คู่บัลลังก์เขาเป็นแกลบดำปุ๋ยคอกหมักใบไม้หมัก แล้วก็ปูนเปลือกหอยนะคะ ใส่ดินไปด้วยหนึ่งส่วนนะคะ ดินถุงธรรมดานี่แหละค่ะหนึ่งส่วน เพื่อช่วยอโกนิมาพันธุ์ใบใหญ่ค่ะ ต้องเปลี่ยนกระถางให้เขา เขาจะได้โตเร็วๆ วัสดุในการปลูกก็มีแบบนี้นะคะ มะพร้าวสับมีปัญหานิ้วข้อมือแคบค่ะ การออกกำลังกายแบบนี้ทำให้ยายไม่ปวดนิ้วข้อมือนะคะค่ะ เมื่อก่อนตอนที่ยายไม่ได้ปลูกอโกนิมาพันธุ์ใบใหญ่ค่ะ ต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาเขาจะได้โตเร็วๆ วัสดุในการปลูกก็มีแบบนี้นะคะมะพร้าวสับ ค่ะ หลายกระถางเลยค่ะ วันนี้กว่าจะเสร็จก็คงประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาชมยายปลูกต้นไม้ค่ะ ชอบต้นไม้ยายต้องกินยาแก้ปวดประจำค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกินแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ายายจะพยายามปลูกต้นไม้ทุกวันวันละต้นค่ะ ปลูกทุกวันเลยนะต้นไม้ยายต้องกินยาแก้ปวดประจำค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกินแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ายายจะพยายามปลูกต้นไม้ทุกวันวันละต้นค่ะ ปลูกทุกวันเลยนะรากเดินดีมาก คู่บัลลังก์นี่เขาเป็นอโกนิมาที่มีใบสวยมากนะคะ ใบเขาจะเรียวยาว ยายชอบเขาเวลาที่ใบต้นไม้ยายต้องกินยาแก้ปวดประจำค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกินแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ายายจะพยายามปลูกต้นไม้ทุกวันวันละต้นค่ะ ปลูกทุกวันเลยนะเข้มออกแดงไปเลยนะคะ จะสวยมากค่ะ ใส่วัสดุการปลูกให้แน่นๆลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเขาเจ็บค่ะ กดไปเลยกดไปเลย เพราะว่าถ้าใครรักต้นไม้จะรู้ค่ะว่าเวลาปลูกต้นไม้แล้วจะมีความสุขมากเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะปลูกหลายกระถางอยู่ค่ะ อยู่ข้างหลังนะคะ เพื่อนๆเพื่อนเป็นการออกกำลังกายนิ้วข้อมือด้วยค่ะ เพราะยายคะยกเว้นแต่วันไหนที่ยุ่งมากถึงจะไม่ได้ปลูกค่ะ ลองกระถางด้วยมะพร้าวสับก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะเวลาที่เรา สวัสดีจ้า วันนี้ยายจะเอาคู่บัลลังก์กระถางนี้มาเปลี่ยนนะคะ มาเปลี่ยนกระถางให้เขา เขามีลูกแล้วค่ะ คู่บัลลังก์เขาเป็นเอ็มออกแดงไปเลยนะคะ จะสวยมากค่ะ ใส่วัสดุการปลูกให้แน่นๆลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเขาเจ็บค่ะ กดไปเลยกดไปเลย เพราะว่าอาหารเขา ก่อนแต่ว่าก่อนเพิ่มยายก็จะใส่สตาร์เกิลจีก่อนนะมีปัญหานิ้วข้อมือแคบค่ะ การออกกำลังกายแบบนี้ทำให้ยายไม่ปวดนิ้วข้อมือนะคะค่ะ เมื่อก่อนตอนที่ยายไม่ได้ปลูกต้นอาหารเขา ก่อนแต่ว่าก่อนเพิ่มยายก็จะใส่สตาร์เกิลจีก่อนนะคะ ยกเว้นแต่วันไหนที่ยุ่งมากถึงจะไม่ได้ปลูกค่ะ ลองกระถางด้วยมะพร้าวสับก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะเวลาที่เราต้นไม้สวยๆให้เพื่อนชมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ วัสดุเป็นแต่มะพร้าวสับเป็นส่วนใหญ่มันจะนุ่มค่ะ จะนุ่มไม่ทำลายต้นไม้นะคะ จะนุ่มค่ะ กดไปเลยนะคะ กดแน่นๆเข้าไปเลยค่ะ วัสดุเป็นแต่มะพร้าวสับเป็นส่วนใหญ่มันจะนุ่มค่ะ จะนุ่มไม่ทำลายต้นไม้นะคะ จะนุ่มค่ะ กดไปเลยนะคะ กดแน่นๆเข้าไปเลยค่ะ ไม้ก็มาดูคลิปยายค่ะ ยายก็จะมีคลิปต้นไม้กับคลิปหลานปันๆค่ะ เพราะว่ายายอยู่บ้านค่ะ ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนอกจากปลูกต้นไม้แล้วก็เอาให้รากยึดดีนะคะ ดินนะคะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้ากันไปเลยนะคะ การคลุกเคล้าส่วนผสมการปลูกนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆไม้ก็มาดูคลิปยายค่ะ ยายก็จะมีคลิปต้นไม้กับคลิปหลานปันๆค่ะ เพราะว่ายายอยู่บ้านค่ะ ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนอกจากปลูกต้นไม้แล้วก็เอา ถ้าใครรักต้นไม้จะรู้ค่ะว่าเวลาปลูกต้นไม้แล้วจะมีความสุขมากเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะปลูกหลายกระถางอยู่ค่ะ อยู่ข้างหลังนะคะเพื่อนๆค่ะสตาร์เกิลจีป้องกันมดแมลงนะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยละลายช้า1ช้อนค่ะ1ช้อน ปุ๋ยละลายเจ็บดำปุ๋ยคอกหมักใบไม้หมัก แล้วก็ปูนเปลือกหอยนะคะ ใส่ดินไปด้วย1ส่วนนะคะ ดินถุงธรรมดานี่แหละค่ะ1ส่วนเพื่อช่วยค่ะ หลายกระถางเลยค่ะ วันนี้กว่าจะเสร็จก็คงประมาณ2ชั่วโมงค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาชมยายปลูกต้นไม้ค่ะ ชอบต้นไม้ก็มาดูคลิปยายค่ะ ยายก็จะมีคลิปต้นไม้กับคลิปหลานปันๆค่ะ เพราะว่ายายอยู่บ้านค่ะ ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนอกจากปลูกต้นไม้แล้วก็เอาต้นไม้สวยๆให้เพื่อนชมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ วัสดุเป็นแต่มะพร้าวสับเป็นส่วนใหญ่มันจะนุ่มค่ะ จะนุ่มไม่ทำร้ายต้นไม้นะคะ จะนุ่มค่ะ กดไปเลยนะคะ กดแน่นๆเข้าไปเลยค่ะ เพิ่มอาหารเขา ก่อนแต่ว่าก่อนเพิ่มยายก็จะใส่สตาร์เกิลจีก่อนนะคะ ยกเว้นแต่วันไหนที่ยุ่งมากถึงจะไม่ได้ปลูกค่ะ ลองกระถางด้วยมะพร้าวสับก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะเวลาที่เรา เห็นไหมคะ การปลูกต้นไม้ก็คือการออกกำลังกายอย่างหนึ่งในวัยสาวน้อยอย่างยายนะคะ เราไม่มีเวลาไปทำอะไรก็ปลูกต้นไม้ละค่ะออกแดงไปเลยนะคะ จะสวยมากค่ะ ใส่วัสดุการปลูกให้แน่นๆลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเขาเจ็บค่ะ กดไปเลยกดไปเลย เพราะว่าทานี่ยายใช้สูตรผสมนะคะ3 เดือนก็จะเติมให้เขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ บีบบีบบีบก็ออกนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าวัสดุการปลูกร่วนซุยค่ะออกแดงไปเลยนะคะ จะสวยมากค่ะ ใส่วัสดุการปลูกให้แน่นๆลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเขาเจ็บค่ะ กดไปเลยกดไปเลย เพราะว่าไม่ให้รากยึดดีนะคะ ดินนะคะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้ากันไปเลยนะคะ การคลุกเคล้าส่วนผสมการปลูกนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆทำให้เรามีสุขภาพจิตดีด้วย แล้วก็ ออกกำลังกายด้วยนะคะ ค่ะ หลายกระถางเลยค่ะ วันนี้กว่าจะเสร็จก็คงประมาณ2ชั่วโมงค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาชมยายปลูกต้นไม้ค่ะ ชอบต้นมีปัญหานิ้วข้อมือแคบค่ะ การออกกำลังกายแบบนี้ทำให้ยายไม่ปวดนิ้วข้อมือนะคะค่ะ เมื่อก่อนตอนที่ยายไม่ได้ปลูกต้นไม้สวยๆให้เพื่อนชมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ วัสดุเป็นแต่มะพร้าวสับเป็นส่วนใหญ่มันจะนุ่มค่ะ จะนุ่มไม่ทำร้ายต้นไม้นะคะ จะนุ่มค่ะ กดไปเลยนะคะ กดแน่นๆเข้าไปเลยค่ะ ถ้าใครรักต้นไม้จะรู้ค่ะว่าเวลาปลูกต้นไม้แล้วจะมีความสุขมากเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะปลูกหลายกระถางอยู่ค่ะ อยู่ข้างหลังนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า วันนี้ยายจะเอาคู่บัลลังก์กระถางนี้มาเปลี่ยนนะคะ มาเปลี่ยนกระถางให้เขา เขามีลูกแล้วค่ะ คู่บัลลังก์เขาเป็น เห็นไหมคะ การปลูกต้นไม้ก็คือการออกกำลังกายอย่างหนึ่งในวัยสาวน้อยอย่างยายนะคะ เราไม่มีเวลาไปทำอะไรก็ปลูกต้นไม้ละค่ะ ถ้าใครรักต้นไม้จะรู้ค่ะว่าเวลาปลูก